สวัสดีค่ะ แล้วพบกับภาษาจีนสุขเลิศ by Mint นะคะ ใน EP ที่18 18แปลว่า 18 นะคะ EP 18 นะคะ มินก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับ ทางช้างเผือกนะคะ ทางช้างเผือกกาแล็กซี่นั่นเองนะคะ เขาเรียกว่า อินเหอซี่ อิน เหอซี่ อินเหอซี่แปลว่าทางช้างเผือกค่ะ ในภาพยนตร์โกโบรินะคะ อังสุมาลินนะคะ ก็จะมีเกี่ยวกับตำนานเรื่องทางช้างเผือกนะคะ ซึ่งดาวนี้นะสวยงามมากเลยนะคะ อินเหอซี่นะคะ อินเหอซี่นะคะ นอกจากท้องฟ้านะคะ จะมีดาวพุธศุกร์โลกอังคารพฤหัสเสาร์ยูเรนัสเนปจูนพลูโตแล้วนะคะ ยังมีดาวเคราะห์เล็กดาวเคราะห์น้อย ดาวเคราะห์ฤกษ์ต่างๆ ดาวหางดาวฝน ดาวตกดาวอะไรนะคะ เต็มไปมากมายเลยนะคะ แต่ที่มิ้นจะนำมานำเสนอวันนี้ คือคำศัพท์สั้นๆค่ะนะคะ ให้ได้เรียนรู้กันนะคะคำว่าอินเหอซี่ค่ะ ทางช้างเผือกนั่นเองค่ะ สวยงามไหมคะ ก่อนนอนนะคะ อย่าลืมมาเปิดฟังนะคะ อินเหอซี่ ทางช้างเผือก หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Milky Way Galaxy นะคะ อินเหอซี่นะคะ ที่มันลักษณะเหมือนอะไรคะเหมือนมีน้ำนะคะ เหมือนเป็น เขาเรียกว่าอะไรสายน้ำนะคะ แต่เต็มไปด้วยอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นจุดๆๆระยิบระยับนะคะ นี่คือทางช้างเผือกนะคะ ที่นำมาให้ท่านผู้ชมได้ รับชมนะคะ ซึ่งก็ได้คัดมานะคะ เป็นตัวอย่างเนาะ อินเหอซี่นะคะ ออกเสียงตามได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ มันเหมือนทางสายน้ำนะคะ แต่ว่า เต็มไปด้วยความระยิบระยับกระพริบ ระยิบระยับนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ ซิงซิงจำได้ไหมคะ ดวงดาวนะคะ แต่อินเหอซี่นั้นแปลว่าทางช้างเผือกนะคะ วิญญาณฉันรออยู่ที่ทางช้างเผือกนะคะ อินเหอซี่นะคะโกบุรินะคะ ตอนนี้ภาพยนตร์ที่ประเทศไทยนะคะ รู้สึกว่าจะเล่นเอาพระเอกมันเล่นได้หลายคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นณเดชน์คุมิยะนะคะ หรือว่าจะเป็นพี่บี้เดอะสตาร์นะคะ ก็เป็นพระเอกเหมือนกันนะคะ แล้วก็เอามาเล่นเรื่อง โกบุรินะคะอังสุมารินนะคะ ทีนี้ก็นี่นะคะ ภาพที่เห็นนี้นะคะ เป็นดาว นะคะ ที่เป็นกาแล็กซี่เนาะทางช้างเผือกนะคะ เขาเรียกว่าทางช้างเผือกตาปลาค่ะ โมเสกในดารา จากทางช้างเผือกนะคะ โค้งค่ะ จะมีลักษณะโค้งนะคะ เหมือนสายรุ้งเนาะ โค้งที่เอียงสูงไปนะคะ สูงโค้งมาแบบนี้นะคะ ก็เหมือนกับเป็นสะพานทอดมาอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ เอียงสูงทั่วท้องฟ้ายามค่ำคืนราตรีนะคะ ที่ถ่ายจากตำแหน่งที่ตั้งท้องฟ้ามืด นะคะ ในประเทศชิลีนั่นเองนะคะ รูปนี้สวยงามมาก เหินเพี้ยวเลี่ยนะคะ เหินเพี้ยวเลี่ยนะคะ แปลว่าสวยงามมากนะคะ เพี้ยวเลี่ยง สวยนะคะ ก็งดงามมาก เหินเห่าขั้น แปลว่าดูดีมากเลยนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ก็อยากจะ ไปนอนดูทางช้างเผือกสักครั้งหนึ่งนะคะ เกิดมาทั้งทีนะคะ มันน่าจะสวยงามมากถ้าเราเห็นด้วยตาเปล่าเนาะ อินเหอซี่นะคะ ทางช้างเผือกนะคะ อย่าลืมผ่อนคลายด้วยเสียงดนตรีก่อนจากกันไปนะคะ ขอฝากเพลงบรรเลงนะคะบำบัดความเครียดกันนิดหน่อยนะคะ เป็นเพลงคล้ายๆแบบว่า เขาเรียกว่าเป็นเพลงที่บรรเลงนะคะ นิดๆหน่อยๆนะคะ คลายเครียดก่อนนอนนะคะ เกี่ยวกับ การรีแลกซ์นะคะ รีแลกซ์ผ่อนคลายนิดนึง จินตนาการไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ว่าเราอยู่ท่ามกลางกาแล็กซี่ค่ะ อินเหอซี่นะคะ อินเหอซี่ อินเหอซี่ ค่ะ แล้วก็พบกับ EP ถัดไปได้เลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคำศัพท์นะคะ ของภาษาจีนสุขเลิศ by Mint นะคะ Enjoy Learning with Mint ค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไป หวานอานฝันดีนะคะ เห่าเมืองเนอราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะ หวานอานเห่าเมืองแปลว่า ราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะ